สวัสดีครับ ชื่อพงษ์ระพีศรีคำทา เป็นข้าราชการบำนาญจากโรงเรียนอู่ทองครับ ที่ใช้ปลูกเนี่ยเป็นดินของ อะไรนะเนี่ยวิทยาลัยการอาชีพอู่ทองใช่ไหมครับ อันนี้ได้รับดินมานะครับ ก็เมื่อสำรวจดูดินแล้ว <coughs> สภาพของดินก็คือสภาพการผสมร่วนซุยดี เหมาะในการปลูกพืช สามารถที่จะใช้ในการปลูกพืชได้ ไม่ว่าจะเป็นพืชที่เป็นก้าพันธุ์หรือว่าเป็นต้นใหญ่ สามารถจะใช้ในการปลูกได้นะครับ การระบายน้ำดีร่วนดี คุณภาพปุ๋ยดี แล้วก็น่าจะคือยังไม่ได้ตรวจสอบอาหาร น่าจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ดี อยู่ในนี้อันนี้ถือไว้เนี่ยตัวนี้ นั่นแหละ ทำให้เกิดแก๊สเนี่ยก็เป็นดินที่ดีใช้ได้ต่อไปดูต้นไม้ที่ใช้เพาะ โดยใช้ดินชุดนี้ จับ คือเนี่ยต้นไม้ที่ใช้เพาะโดยใช้ดินชุดนี้เช่นว่าต้นมีความแข็งแรงสมบูรณ์ดีไหมต้นเขียวถือไว้เขียวใบเขียวสดใส เหมาะที่จะใช้เป็นก้าพันธุ์ในการปลูกได้นะส่วนต้นไม้ที่ใช้ดินอย่างอื่นก็อาจจะมีสภาพเป็นแบบนี้ คือยังไม่แข็งแรงดีอะไรเงี้ยครับ ปลูกพร้อมกัน อาจจะคุณภาพต่างกันนิดนึง นะ นี่ว่า ดินนี้ก็สามารถเอาตั้งได้ลูก ดินนี้ก็ดูสภาพดินแล้ว ความสมบูรณ์ของธาตุอาหารก็น่าจะครบถ้วนบริบูรณ์ดี นะครับ แล้วก็ธาตุอาหารก็น่าจะสมบูรณ์ดี ความ ร่วนซุยก็ดี นะสภาพทางชีววิทยา สภาพทางสรีระอะไรก็ดีใช้ได้ โอเคอยู่ครับผม